อยากมีร้านเสื้อผ้าเป็นของตัวเอง
อยากออกแบบผลิตภัณฑ์ที่แบบมีฟังก์ชันที่ใช้งานได้ดี แล้วก็ มีความสวยงาม
ที่เนี่ยจะทำให้คุณได้ปล่อยความคิดปล่อยจินตนาการของคุณได้แบบเต็มที่ในแบบที่คุณเป็นนะครับ
อนตั้งแต่เราไม่มีพื้นฐานทางด้านดีไซน์มาเลย
จะเลือกเรียนเสาร์อาทิตย์ถ้าเกิดว่าคุณมีงานประจำหรือคุณก็เลือกเรียนในรอบจันทร์อังคารเพราะฉะนั้นเรามีความยืดหยุ่นในเรื่องของระบบการเรียนการสอนครับ
ตอนที่ไปเรียนที่อิตาลีเนี่ยต้องบอกว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆของตัวเองครั้งหนึ่งในชีวิตเลย
เป็นประตูบานที่เราเคยเห็นอยู่ไกลๆอ่ะแล้วมันก็ล็อกอยู่วันหนึ่งมีคนมายื่นกุญแจให้อ่ะแล้วแบบ ก็เราก็ไขเข้าไปแล้วเราก็เปิดไปเราก็เจอเส้นทาง
เขาทำให้เราเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆค่ะ